วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องกองทุนรวม เครื่องมือการลงทุนที่รับความนิยม เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกระดับ กองทุนรวมคืออะไร กองทุนรวมคือการรวมเงินจากนักลงทุนหลายๆคนนำไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่น หุ้น พันธบัตร เงินฝาก ทองคำ โดยมีผู้จัดการกองทุนเป็นผู้ดูแล ประเภทกองทุนรวม กองทุนรวมแบ่งออกเป็นประเภทหลักๆ ดังนี้ กองทุนรวมตลาดเงิน ลงทุนในเงินฝาก ตราสารหนี้ที่มีอายุสั้น มีความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนต่ำ กองทุนรวมตราสารหนี้ ลงทุนในพันธบัตร มีความเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนปานกลาง กองทุนรวมผสม ลงทุนทั้งตราสารหนี้และตราสารทุน มีความเสี่ยงปานกลาง ผลตอบแทนปานกลาง กองทุนรวมตราสารทุน ลงทุนในหุ้น มีความเสี่ยงปานกลาง ผลตอบแทนสูง สำหรับกลยุทธ์การลงทุน เลือกกองทุนให้เหมาะกับเป้าหมาย พิจารณาความเสี่ยง ผลตอบแทน ระยะเวลาการลงทุน การกระจายความเสี่ยง ลงทุนในกองทุนหลายประเภท ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ลงทุนเป็นประจำ ไม่ต้องกังวลเรื่องราคา ลงทุนระยะยาว อดทนรอผลตอบแทน ไม่ควรใจร้อน ข้อดีของกองทุนรวม ลงทุนน้อย เริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท มีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพที่ช่วยดูแลให้ ช่วยกันกระจายความเสี่ยง สะดวกรวดเร็ว ข้อเสียของกองทุนรวม มีค่าธรรมเนียมสูง ผลตอบแทนไม่แน่นอน มีโอกาสขาดทุน สรุปก็คือ กองทุนรวมเป็นเครื่องมือการลงทุนที่สะดวก เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกระดับ ก่อนตัดสินใจลงทุน ควรศึกษาข้อมูลเปรียบเทียบกองทุน และเลือกกองทุนให้เหมาะกับตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ